หมายสารจากกระเทย เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีคำหยาบที่เผลอพูดลงไป ยังไงก็อย่าไปพูดกับคนอื่น ผู้ใหญ่ละถ้าไม่อยากโหนกแตก
สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราก็จะกลับมาเล่นเกม Identity V กันอีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้นะเราก็จะกลับมากับการรีวิวสกินนั่นเองนะ ครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นสกินซ่อนของตัวละครคนขายของเล่นเนาะ ฉันเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะชอบสกินนี้ เพราะว่ามันสวยมากเนาะทุกคน จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันในเกมกันเลย มาทุกคนตอนนี้เจอห้องแล้ว ครั้งนี้เนี่ยก็เช่นเคยเนาะมาเล่นกับนางอีไบดรีมอ่าแล้วรอบนี้เนี่ย skin ฉันสวยสุดแน่นอน <laughs> skin เราสวยสุดสวยจริงๆทุกคนฉันบอกเลยว่า skin ซ่อนคือ skin ที่สวยมากสำหรับใครที่เป็น main ของคนขายของเล่นเนี่ยไม่ควรที่จะพลาด skin นี้เลยนะ บัตรม่วงที่เขาแจกมาให้ถาวรเนี่ยแนะนำว่าใครที่ยังไม่รู้ว่าจะแลก skin อะไรเนี่ยเอามาแลก skin นี้ก็คือคุ้มค่ามากๆบอกเลย นี่มาอยู่กันในเกมแล้วทุกคน แล้วฉันเพิ่งสังเกตว่าด่านนี้มันไม่เหมาะกับตัวละครนี้เลยนะทุกคน เพราะว่าตัวละครนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับการเหาะเหินเดินอากาศใช่ไหม แล้วด่านนี้เนี่ยมันเป็นด่านโรงพยาบาลแล้วแบบ แกดูดิ มันมีหลังคาบังเต็มเลยอ่ะฉันบินในในห้องโถงนี่ก็คือแบบบินได้แค่นิดเดียวอ่ะ นะ ด่านโรงพยาบาลบนถนนไว้แซแล้วผีมาหาเรา โอ้ my god บิน เนี่ยทุกคนมันบินไปไหนไม่ได้เยอะเลยเนี่ยได้แต่บินสวนกระแส บินสวนกระแส แล้วยังไงเว้ยเว้ยเว้ยตามหนูไม่ได้ละสิ ตามหนูไม่ได้ละสิผู้ล่าอยู่แค่ฉันทุกคนตั้งใจถอดรหัส ยังไงพี่ขาวดำคนนี้เขาแปลกๆนะ เออ เออนั่น ตีไปแล้วเว้ยทำไรอ่ะร้อนลนทุกคนรีบหาที่จุกไปเร็ว โอ้ my god ตรงนี้มีไม้ เออพับไปก่อนเว้ยไม่โดน ปัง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 ไปไหนดี ตรงนี้มีไม้อยู่ เปไม้จ้ะนี่คือหนูแทะไม้ ใช้ได้ใช้ใช้ได้ใช้ ดีกว่าตุยเย่ ยังไงทุกคน พี่เขาเดินเร็วมาก มาจะเผลอข้าไปแล้ว โอ้ my god โดนไหมอุ้ยโดน พี่เขาตีไกลมาก โอ้โหจะสปินเร็วมากทุกคน โอ้ my god มาเดี๋ยวเราจะวิ่งวนอ้อมมาตรงนี้นะเราจะเจอไหมเอ่ย ไม่เขามาเจอเราพอดีเลย อะไรมันจะ destiny ขนาดนั้น destiny โอ้ my god destiny ตุเย่วาตานาเบะไอโก โอ้โห จุกนานไหมอ่ะ เอ้ยก็ก็ก็ได้อยู่มั้งเพราะว่าเพื่อนๆก็ปั่นได้สี่สิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์กันแล้ว แต่ก็มันไม่ได้เยอะนะ <laughs> หกสิบวิถึงไว้ก่อนโอ้โหเกือบรอดแล้วว่าแค่วิ่งผิดลายเองทุกคน ก็อย่างที่บอกเดี๋ยวตัวละครนี้ไม่เหมาะกับการเล่นด่านนี้เลยนะ มันจะ ทำให้เราไม่สามารถดึงศักยภาพของน้องออกมาได้มากเนาะอืมต้องไปเล่นด่านแบบที่มันแบบกว้างๆไกลๆแล้วก็มีแบบสองชั้นอะไรเงี้ย เช่นด่านแบบโรงพยาบาลด่านเขาเรียกว่าอะไรด่าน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 อะไรล่ะเพื่อนมาช่วยแล้วอ้าว อ้าว อุ้ยเพื่อนบล็อกให้เราได้ด้วยเลิศนางอีไบดรีมแบ็คแบ็คบล็อกบล็อกให้เราเออแบ็คบล็อกอะไรล่ะ นั่นแหละ อีด่านเนี่ยก็คือจะเป็นด่านอันนั้นอะด่านอะไรวะพี่อย่าเพิ่งมายกโอ้ยโดนตี จะบอกก็ไม่ได้บอกเนี่ยเขาเรียกว่าด่านเลยนะแกสวนสนุกทานแสงจันทร์เออ ด่านโรงพยาบาลกับด่านสวนสนุกทานแสงจันทร์อ่าอ่ะอีห่าจุกอยู่แล้วก็แบบมาต้อง <laughs> มาพูดบรรยายก็คือแบบใจเต้นตุบๆจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว แล้วตอนนี้เหมือนพี่เขาจะไปไหนก็ไม่รู้นะเออก็คือเพื่อนก็มาแซบกันสองคนเลยโอ้โหแซบหมู่ทุกคนแซบหมู่ โอ้โห ทุกคนลุมฮิวเราแล้วแล้วแล้วพี่เขาไปไหนเราก็ไม่รู้นะนะตอนนี้ก็คือฮิวกันชิวเลยอ้าวเขามาแล้วทุกคน เหมือนพี่เขาจะไม่ได้พังเครื่องอันนี้ของเราด้วยเราบินต่อดีกว่าวู้ฮู้ยังไงเขาจะไปตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราบินบินหลบก่อนเผื่อเขาจะไม่เห็นเราเผื่อเขาจะไม่เห็นเรา อ่า เหมือนเขาจะไม่เห็นเราจริงๆด้วยปังปังปัง โอเคเดี๋ยวเราวิ่งเข้ามาหาเครื่องถอดรหัสดีกว่าอ้าวตรงนี้ถอดเสร็จแล้วโอ้โหมีตัวไหนที่ยังถอดไม่เสร็จบ้างเนี่ยทุกคนตรงนี้คือแบบมันมีเพดานเต็มเลยนะก็คือถ้าวางตัวเนี้ยฉันเสี่ยงว่ามันหัวโขกแน่นอนคือหัวโขกกำแพงแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะเดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้กันสักนิดนึงสักอันนึงเผื่อแบบกันตายฉุกเฉินอะไรอย่างงี้แบบไม่มีทางหนีที่ไล่แล้วเพราะว่าการปั่นบริเวณนี้เนี่ยก็ก็แทบไม่มีที่จุกเลยนะคะกับพี่แบ็คไวท์ที่เขาเดินเร็วตีเร็วแล้วเนี่ยตีตีไกลไม่ใช่ตีเร็วเออก็คือจะลำบากไปอีกอ่ะนางเก๋ส่งวาร์ปมาก็รับเอานะสนได้ล้มแล้วทุกคน เอาแล้วแบบนี้งานหยาบแล้วใครจะไปช่วยเอ่ยเก๋ฮิวเราหน่อย โอเคนะฮิวเรานะ เดี๋ยวเก๋ไปช่วยได้ไหมอ่ะอ๋อ อีไบริมน่าจะไปช่วยได้อยู่ฉันคิดนะ เห็นไหมเงานางอยู่ตรงนู้นนางน่าจะไปช่วยได้อยู่แหละ งั้นเราก็ปั่นต่อกันเลยดีกว่าเพราะว่าฉันเชื่อว่าถ้าเราไปช่วยตอนนี้เนี่ยพี่เขาเลือกเราแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน ได้ได้คือตอนนี้เอ่อสถานการณ์ฉุกเฉินมากค่ะคุณกิตตี้ก็คือแบบโอ้โห นางนั่นก็เป็นเฮอร์เลอร์ช็อกหน้าเก้าอี้แล้วนักสำรวจแล้วก็ตายแล้วทุกคนอีไบรีมก็เจ็บไม่มีใครไปช่วยได้ฉันก็เพิ่งปั่นเสร็จอยู่ใกล้ๆใกล้ๆจากเพื่อน มามาแล้วไฮไฮ ตอนนี้เหมือนเครื่องถอดรหัสจะเตรียมไปที่เรียบร้อยแล้วก็แซบช่วยเลยอ่า มาแล้วฉันเตรียมจุดเว้ยเขางางน่ากลัวมากอ่ะ ยังไงยังไงอุ้ยอุ้ยเครื่องเตรียมแล้วจริงด้วยทุกคน เกือบแล้ว เดี๋ยวเรารอพี่พี่เขาให้มาตีเรานะอ่าตีแล้วจุดจุดจุดเลิศ เลิศวิ่งหนีวิ่งหนีตอนนี้มีที่จุกอยู่ทุกคน เปได้เปไหมเออโอ้ยขอชิฟอนโซมาแล้วโอ้ my god วิ่งวิ่งโอ้ยขาขาขาฉันหมุนหน้าจอไม่ได้ฉันหมุนหน้าจอไม่ได้ฉันหมุนหน้าจอไม่ได้ โอ้ยทุกคน <laughs> ตลกตัวเองมากเลยอ่ะมันโอแกมันค้างจนแบบมัน นะคะแต่ฉันหมุนหน้าจอไม่ได้เลยอ่ะแล้วนางอีใบดิมตรงนี้นั่นไงอีใบดิมหัวโขกกำแพงเลยทุกคน <laughs> นางนางพูดขึ้นไปแล้วหัวโขกกำแพงเลยอ่ะ เห็นไหมตอนนี้ไม่เหมาะกับด่านนี้จริงๆนะแต่เราก็มาสุ่มมาปะพอดีเลยอ่า ถึงตัวละครจะไม่เหมาะแต่ตานี้เราอาจจะรอดก็ได้เพราะว่าเหมือนเขาจะไล่นางอีบาดรีมเป็น เขาเรียกว่าเป็นตายเลยนะเออส่วนเราเราเราก็หนีกันเถอะเออฆ่าไปแบบย่องย่องเดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขาวาร์ปมาไม่ได้ต้องไปย่องย่องเงียบๆวิ่งหนีทุกคนประตูตรงนี้เนี่ยเหมือนนางนักบทหญิงหรือนางเก๋เนี่ยจะเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นไงอีบาดรีมลงแล้วด้วยโอ้โห นางนั่นแค้นอะไรกันเอ่ยไม่รู้ว่าไปทำอะไรกันมานะก็คือแค้นกันจัดๆเลยส่วนเราที่เราใกล้ตายแล้วเราไม่ถูกใกล้เฉยเลย ก็คือวิ่งหนีกันเถอะ เย้ ออกกันเป็น
อ่ะก็เป็นยังไงบ้างทุกคนกับการเล่นตัวละคร
เลิศ
คนขายของเล่นในสกินซ่อนของฉันหวังว่าทุกคนจะชอบนะสำหรับใครเนี่ยที่มีความคิดเห็นกับสกินซ่อนยังไงเนี่ยว่ามันสวยหรือไม่สวยยังไงควรปรับเพิ่มหรือลดตรงไหนเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์บอกกันเยอะๆนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนะทุกคนเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
และเรายังมีช่องทางการติดตามอื่นๆอีกด้วยนะ